ฉันเป็นโพนี่ ฉันเป็นพี่คนโตสุดชื่อปินนะ
สวัสดี ฉันคือโพนี่คนกลาง ที่วันนี้ว่าชอบกินไอติมมาก
เป็นโพนี่ที่เป็นแฝดกัน ชื่อจินจิน ชื่อปัน พวกเราเป็นน้องเล็กสุด
อะไรนะ ฉันคือพ่อโพลี่
ปีผ่านไปครอบครัวโพนี่ก็ได้ตื่นตระหนกอย่างมาก
ไปไหนกันนะ
ไปไหนกันนะ
อยู่นู่น
ทุกคนมีของอะไรจะบอกพ่อของเราเสียแล้วงานศพอยู่ข้างใน ดีใจจังโว้ย โอ้ยจะกินไอติมทุกปีพ่อไม่บังคับแล้ว ฉันรอตายคืนนี้นะทุกคน
ไปเล่นกันเถอะ ตาสลบไปแล้ว
ไปเร็ว ไม่นานวันนี้
นอนนอน
มีคนสลบแตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่ง
พยาบาล
พี่ พี่ปินอุ้มปัน เดี๋ยวเราจะพาปันไปโรงพยาบาลกัน พี่ปินอุ้มปันเข้าลงเข้ารถหน่อย
โอเค
ไป
บ๊ายบาย
พี่ปินไปทางไหนไปไม่เป็น
นู่นน่ะเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปแล้วก็ถอยหลังมาแล้วก็
แปดเป็นห่วงเพื่อนหน่อยแปดแปด
เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา ถอยหลัง ตรงไปใหม่
ไปไปกินอาหารมาเหรอ เดี๋ยวญาติออกไปก่อนนะครับ จะพาเข้าห้องฉุกเฉิน เร็วหน่อยคนไข้เดี๋ยวก็ตายหรอก ไม่ได้นะครับ อ๋อขอโทษนะครับ พอดีมีบอร์ดเข้า เดี๋ยวจะมีหมออีกท่านหนึ่งมาแทนนะครับ
หมอมาแล้ว นอนเลยนอนเลยลูก อ่าเดี๋ยวทุกคนออกไปก่อนนะ เดี๋ยวหมอจะทำการผ่าตัด ไม่มีคนอยู่แล้ว เสร็จโจรแล้ว ทีนี้เราก็จะมีพลังโพนี่แล้วโว้ย ครองโลกแห่งโพนี่ได้แล้ว
หมอนี่นิสัยแย่จังเลย พี่ขี้ดีกว่า แล้ว
ไปกินข้าวดีกว่า
นี่พี่พี่รู้ไหมโจรคนนั้นอ่ะเขาดูดพลังหนูไปแล้ว
งั้นเรารีบไปจัดการหมอคนนั้นกันแล้ว
ช่วยด้วย
เดี๋ยวจินจินไปอยู่ตรงร้านตรงนู้นนะปันไปยืนตรงเสา นี่ว่าไปยืนตรง สัญลักษณ์อาร์มาเดี๋ยวเรายืนตรงเสาวิกเตอร์นะ
โอเค ตายตายดิตาย
จากนั้นหมอคนนั้นก็ตาย
ตายแล้ว
อ่ะ อ่ะ
อ่ะไม่มีใครมี ลุมกระทืบแล้ว
ที่เอนดิ้ง
Happy ending
เย้ บ๊ายบาย ข้อคิดคืออะไรอ่ะ ข้อคิดคืออย่าดูมันไร้สาระเกินไป เอ้ยง่วง